I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
I got a bottle of Patron and some lights off. Two red devil looking eyeballs, and I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech 9. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know. If you ready, let me know.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจมส์เพียรพูดเป็นในว่าตลาดการซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลยังไม่เสร็จสมบูรณ์และอาจจะมีดีลเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆหงส์แดงได้ลุ้นกันนะครับ เจมส์เพียรครับสายข่าววงในที่มีความน่าเชื่อถือของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาดับฝันแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกครั้งแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่มีดีลการย้ายทีมให้เกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เพราะณตอนนี้ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลกำลังพอใจกับขุมกำลังของทีมที่มีอยู่ในเวลานี้เป็นอย่างมาก แต่ทางเจมส์เพียรก็ได้ออกมาย้ำนะครับว่าถ้าหากลิเวอร์พูลจะคว้าตัวนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมจริงๆแล้วก็คนคนนั้นก็จะต้องเป็นนักเตะที่ใช่และมีราคาที่ใช่เท่านั้นนะครับลิเวอร์พูลของเราจึงจะเข้าสู่ตลาดการซื้อขายนักเตะอีกครั้งโดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าลิเวอร์พูลใช้เงินไปมากกว่า100ล้านปอนด์ในการคว้าตัว3นักเตะใหม่เข้าสู่ทีมแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นั่นก็คือฟาบิโอ คาวาโยจากฟูลแลม คาวิน แรมซี่จากอาเบอร์ดีนและนักเตะที่มีค่าตัวที่ทำลายสถิติสโมสรอย่างดาวิน นูนเยสจากเบนฟิก้าทำให้หลายคนมองว่าลิเวอร์พูลคงจะไม่ใช้จ่ายเงินไปมากกว่านี้อีกแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยทางเจมส์เพียร์สก็ได้เขียนเรื่องนี้ลงบนคอลัมน์ส่วนตัวของเขาบนเว็บไซต์ The Atlantic โดยเขาระบุว่าตลาดการซื้อขายนักเตะการย้ายทีมที่เหลืออยู่อีก2เดือนนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลคงจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปอีกแล้วเพราะทีมหงส์แดงได้ตัวนักเตะที่เพียงพอแล้วและผมก็มั่นใจว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วตอนนี้ลิเวอร์พูลมีความสมบูรณ์ทั้งแนวรับและแนวรุกแม้หลายคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องนักเตะในตำแหน่งแดนกลางที่ทั้งจอร์แดนแฮนเดอร์สันและติอาโก อาคันตรามีอายุ30 ปีไปแล้วนั้นแต่ในสายตาของเจอร์เก้นคล็อปนั้น บอสใหญ่ของลิเวอร์พูลมองว่ากองกลางของลิเวอร์พูลณตอนนี้ยังสามารถใช้งานได้ดีและต่อสู้กับคู่แข่งในทีมอื่นๆได้เป็นอย่างดีผมบอกให้ก็ได้ว่าจูดเบลลิงแฮมสตาร์กองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นเป็นเป้าหมายสูงสุดในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าดังนั้นฝ่ายบริหารจะไม่มีทางใช้เงินก้อนโตอีกต่อไปแล้วในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้เพราะพวกเขากำลัง save เงินของสโมสรเอาไว้เพื่อไล่ล่าตัวจูดเบลลิงแฮมในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าเท่านั้นแต่ถึงนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลมีความจำเป็นจริงๆแล้วก็พวกเขาก็พร้อมที่จะจ่ายตลาดหรือว่าจ่ายเงินในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อีกครั้งอยู่ดีแต่นักเตะคนนั้นจะต้องเป็นนักเตะที่ใช่และมีค่าตัวที่เหมาะสมเท่านั้นและทางลิเวอร์พูลจึงจะยอมจ่ายเงินเพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทีมแม้ผมจะบอกว่าลิเวอร์พูลได้ปิดตลาดของตัวเองไปแล้วแต่ถ้าหากพวกเขาเจอนักเตะที่ใช่จริงๆแล้วก็เรื่องเงินมันก็ไม่ใช่ปัญหาของทางลิเวอร์พูลณเวลานี้เช่นเดียวกันนะครับ ยูเวนตุสสะกิดลิเวอร์พูลให้เข้าร่วมวงไล่ล่าตัวไมทัสเดลิกหลังข้อเสนอจากเชลซีมูลค่าน้อยจนเกินไปสโมสรยูเวนตุสนะครับทีมยักษ์ใหญ่ศึกกัลโชเซเรียอิตาลีก็ได้ออกมาแสดงความหวังว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะเข้าร่วมสงครามประมูลค่าตัวไมทัสเดลิกแข่งกับสโมสรเชลซีหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ทางเชลซีได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวกองหลังรายนี้เข้าสู่ยูเวนตุสจริงๆแล้วแต่ทางต้นสังกัดของกองหลังรายนี้มองว่าข้อเสนอของเชลซีนั้นเป็นข้อเสนอที่มีมูลค่าน้อยจนเกินไปและทางลิเวอร์พูลหากจะเข้าร่วมสงครามประมูลในครั้งนี้ด้วยแล้วก็น่าจะทำให้ค่าตัวของไมทัสเดลิกส์ถีบตัวสูงขึ้นตามไปด้วย โดยตามรายงานจากคอร์เดเรโดลสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของประเทศอิตาลีก็ได้ออกมาตีข่าวว่าทางสโมสรยูเวนตุสไม่พอใจกับค่าตัวของไมทัสเดลิกส์ที่จำนวน 64.5 ล้านปอนด์ที่ทางเชลซียื่นเข้ามาเท่าไหร่นักเพราะพวกเขามองว่าเป็นราคาที่ต่ำจนเกินไปจนน่าเกลียดซึ่งทางยูเวนตุสก็มองว่ากองหลังชาวฮอลแลนด์ในวัย 22 ปีรายนี้สมควรที่จะมีค่าตัวขั้นต่ำอยู่ที่ 85 ล้านปอนด์และจากการที่ตัวของนักเตะยืนยันว่าเขาต้องการย้ายออกจากยูเวนตุสและพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือเป็นลีกที่เจ้าตัวสนใจเป็นอย่างมากโดยเรื่องนี้เองทำให้ทางยูเวนตุสออกมาส่งข้อเรียกร้องไปยังลิเวอร์พูลว่าควรที่จะเข้าร่วมการแข่งขันไล่ล่าตัวกองหลังของพวกเขาเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับไมทัสเดลิกมาแล้วครั้งหนึ่งโดยทางยูเวนตุสมองว่าถ้าหากลิเวอร์พูลเข้าร่วมสงครามประมูลเพื่อตามล่าตัวไมทัสเดลิกแข่งกับทางเชลซีแล้วก็มันก็จะทำให้ทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีนั้นแข่งกันเสนอราคานักเตะซึ่งนั่นจะทำให้ค่าตัวของไมทัสเดลิกพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วยและอาจจะไปถึง 85 ล้านปอนด์ตามที่พวกเขาตั้งราคาเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกแต่ถึงนั้นก็มีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวในดีลนี้แต่อย่างใดและข่าวเชื่อมโยงที่มีออกมาในช่วงก่อนหน้านี้มันก็มาจากแหล่งข่าวจากทางฝั่งของอิตาลีเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นดังนั้นข่าวที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวไมทัสเดลิกเข้าสู่ทีมนั้นก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงในขณะที่ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีแผงกองหลังที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิล ฟานไดค์ โจเอลมาติป อิบราฮิมาโกนาเต้และโจโกเมส ซึ่งทำให้เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลคงไม่มีแผนที่จะเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน ดังนั้นลิเวอร์พูลจึงไม่น่าจะเข้าร่วมวงไล่ล่าตัวไมทัสเดลิกแข่งกับทางเชลซีตามที่ทางยูเวนตุสออกมาเรียกร้องอย่างแน่นอนนะครับ ตำนานทีมชาติสกอตแลนด์เชื่อว่าโรเบโต เฟอร์มิโนกำลังมีความคิดที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ แฟรงค์ แม็กอาวานี่นะครับยอดนักเตะชาวสกอตแลนด์ก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นที่ว่าโรเบโต เฟอร์มิโนสตาร์กองหน้าทีมชาติบราซิลของลิเวอร์พูลนั้นน่าจะกำลังมีความคิดที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังเพิ่งได้เห็นซาดิโอมาเน่เพื่อนของเขาย้ายไปได้ดิบได้ดีและได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นกับทางเสือใต้เบเยิร์นมิวนิกซึ่งตัวของแม็กอาวานี่ก็เชื่อว่าเฟอร์มิโนกำลังมีความคิดที่จะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆกับสโมสรอื่นเหมือนกับซาดิโอมาเน่เช่นเดียวกัน โดยหลังจากที่อนาคตของทั้งซาดิโอมาเน่กับโมเมซาลาห์นะครับได้มีความชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นอาจจะจบอาชีพการค้าแข่งของพวกเขาอย่างไรกันบ้างแต่ทางอนาคตของโรเบโต เฟอร์มิโนนั้นยังคลุมเครือเป็นอย่างมากหลังจากที่ณตอนนี้เจ้าตัวเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ 12 เดือนเท่านั้นและณตอนนี้ก็ยังไม่มีท่าทีว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะเอาอย่างไรกันแน่กับอนาคตของเขาต่อจากนี้ โดยทางด้านของฟรังค์ แม็กซ์อาเวนี่นะครับก็ได้พูดเรื่องนี้กับทางฟุตบอลอินไซเดอร์โดยเขาระบุว่าตัวของเขานั้นรู้สึกว่าลิเวอร์พูลคงจะไม่พิจารณายื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางโรเบโต เฟอร์มิโนในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนและตัวของนักเตะเองก็คงจะรู้สึกได้เป็นอย่างดีเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะการที่ลิเวอร์พูลได้คว้าตัวดาร์วิน นูนเยสและลูดิอาสเข้าสู่ทีมนั้นมันแสดงความชัดเจนแล้วว่าเวลาของโรเบโต เฟอร์มิโนกับลิเวอร์พูลนั้นใกล้จะหมดลงแล้ว ผมมองว่าลิเวอร์พูลคงจะไม่รู้สึกเสียดายและมีผลกระทบอะไรมากนักถ้าหากเฟอร์มิโนย้ายออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หรือแม้แต่เขาจะย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีๆเมื่อสัญญาของเขาหมดลงในฤดูกาลหน้าทางลิเวอร์พูลเองก็คงรู้สึกเฉยๆโดยเฉพาะการที่ตัวนักเตะได้รับบาดเจ็บหลายครั้งเมื่อฤดูกาลที่แล้วและไม่ได้ลงสนามหลายนัดมันทำให้ทางลิเวอร์พูลมองเห็นชัดเจนแล้วว่านักเตะที่มีอยู่ภายในทีมณตอนนี้สามารถแทนที่ของโรเบโต เฟอร์มิโนได้เป็นอย่างดีและต่อให้ไม่มีโรเบโต เฟอร์มิโนอยู่ภายในทีมลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นทีมที่ทำประตูคู่แข่งได้แบบถล่มทลายเช่นเดียวกันและแม้ว่าเฟอร์มิโนจะยังอยู่ในทีมต่อไป ทางลิเวอร์พูลก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะณตอนนี้เฟอร์มิโนเป็นตัวเลือกอันดับที่ 4 ในแผงกองหน้าของลิเวอร์พูลแล้วณตอนนี้ และแม้ว่าเฟอร์มิโนจะยังอยู่ในทีมลิเวอร์พูลต่อไปทางลิเวอร์พูลก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะณตอนนี้เฟอร์มิโนเป็นตัวเลือกอันดับที่ 4 แล้วในแผงกองหน้าดังนั้นการมี backup ที่ดีนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่เฟอร์มิโนอาจจะเดินตามรอยเท้าของซาดิโอมาเน่ดิว็อกโอริกี้และทาคุมิมินามิโนะที่ย้ายออกจากทีมไปในช่วงก่อนหน้านี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันดังนั้นความชัดเจนเกี่ยวกับข่าวการย้ายทีมของเฟอร์มิโนนั้นน่าจะมีความชัดเจนในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับ ไอดอลแห่งความฟิตเจมส์มิลเนอร์เหนือชั้นแชมป์ตรวจกรดแลคติก 7 สมัย แชมป์ 7 สมัย เจมส์มิลเนอร์นะครับมิดฟิลด์จอมเก่าของลิเวอร์พูลแสดงให้โลกได้เห็นว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขอีกครั้ง หลังผลตรวจแลคติกของเขาเหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมเป็นสมัยที่ 7 ติดต่อกันแล้วนะฮะโอ้โห เจมส์มิลเนอร์นะครับกองกลางมากประสบการณ์ของลิเวอร์พูลประกาศคว้าแชมป์การตรวจกรดแลคติกเป็นปีที่ 7 ติดต่อกันของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่งกลับมารวมตัวกันฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เดอะเรดนะครับทำการตรวจร่างกายแลคติกเพื่อเป็นการวัดระดับของกรดแลคติกในร่างกายของนักเตะซึ่งจะมีผลต่อการที่พวกเขาสามารถวิ่งในระยะทางไกลได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นสำหรับผลตรวจดังกล่าวนะครับของเจมส์มิลเนอร์ซึ่งจะได้อยู่ค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นฤดูกาลที่ 21 ออกมาเหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนและถือเป็นปีที่ 7 ติดต่อกันที่เขาเอาชนะการตรวจสอบครั้งนี้ อย่างไรก็ตามการตรวจกรดแลคติกครั้งนี้นักเตะหงส์แดงที่ลงให้กับทีมชาติในช่วงที่ผ่านมายังไม่ได้รับการเข้าตรวจดังนั้นเจมส์มิลเนอร์ยังไม่ได้แข่งกับผู้เล่นที่โคตรฟิตอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันหรือโมเมดซาลาห์ตอนนี้อดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้และลีดยูไนเต็ดปัจจุบันอายุ 36 ปีแล้วนะครับเพิ่งจะขยายสัญญาฉบับใหม่อยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปอีก1ปีในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะคนเหล็กเจมส์มิลเนอร์ ในกระทรวงข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ